ครับก็สวัสดีวันอังคารที่ 19 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับ ไม้ถาดมาแล้วครับ ไม้ถาดนะครับ ไม้ถาดเป็นแฟนซีทั้งหมดนะครับ แฟนซีคละสีคละดอกนะครับ แต่บางครั้งมันก็อาจ จะมีซ้ำสีกันบ้างนะครับ เพราะว่า มัน จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งต้นสมมติว่าหนึ่งต้นมี3สีใช่ไหมครับต้นนี้มีสีม่วงใช่ไหมครับไอ้ต้นอื่นอ่ะอาจจะเป็นสีขาวสีเหลืองอาจจะเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็จะมีซ้ำสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นบางครั้งอีกต้นหนึ่งมันมีสีแดงสีเหลืองสีขาวต้นที่2มีสีขาวสีม่วงเป็นสีแดงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไปซ้ำสีแดงอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ามันเป็นแฟนซีนะครับจะให้มัน10ต้นมี10สีอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ10ต้นอาจจะมีสัก6สี7สีนะครับนะฮะก็อย่างนั้นนะครับเป็นแฟนซีเนาะแต่ว่าต้นหนึ่งเนี่ยมี2-3สีแน่นอนนะครับหนึ่งต้นอาจจะมีสีม่วงสีเหลืองสีแดงนะครับบางต้นอาจจะมีสีขาวสีโอรสระฆังทองนะครับบางต้นอาจจะมีคาราเมลนะครับคาราเมลแล้วก็สีม่วงอาจจะเป็นสีระฆังทองนะครับก็ปะปนกันไปนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดให้มากนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ถาดนะครับไม้ถาดนี่คือคุณเหมาไปเลยนะครับ เหมาไปเลยแต่ว่าโขดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับก็ปะปนกันไปครับมีทั้งใหญ่ มีผสมกันบ้างนะครับในถาดเดียวกันอาจจะมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเอาแต่ใหญ่ๆใหญ่ๆหมดมันก็อาจจะได้สีแบบซ้ำๆๆๆกันนะครับมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มันมีทั้งหมด19ถาดนะครับ <coughs> ขออภัยนะทั้งหมด19ถาดนะครับถาดละ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ19ถาดนะครับถาดละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับราคานี้พร้อมส่งนะครับส่งมาไหนครับส่งพรุ่งนี้นะครับนะฮะส่งพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าท่านทำรายการวันนี้ผมจะส่งพรุ่งนี้นะครับ มาดูกันเลยครับนะถาดที่1นะครับ <coughs> เนี่ยก็จะรีวิวให้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ อาจจะบอกไม่หมดนะครับถาดที่1 1,000 บาทนะครับนี่อย่างนี้นะครับเห็นไหม นะครับรายละเอียดก็เป็นแบบนี้นะครับ มีสีขาวสีแดงสีโอรสนะครับสีม่วงนะครับสีขาวสีดอกสีชมพูอมเหลืองนะครับแล้วก็สีเหลืองสดนะครับเนี่ยต้นนี้ก็จะมีสีม่วง สีขาวนะครับต้นนี้ก็จะมีเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับสีชมพูอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สีชมพูแล้วก็หัสดีพิงค์อย่างเงี้ยครับถาดที่1นะครับ ไปแล้วนะครับมาถาดที่2นะครับอาจจะบอกรายละเอียดไม่ละเอียดทียิบนะครับเพราะว่ามันไม้5ต้นเนี่ยแล้วมีกิ่ง ต้นหนึ่งมี2-3กิ่งเนี่ยจะบอกทียิบคงไม่ได้นะครับอันนี้ระฆังทองนะครับสีแดงนะครับ ระฆังทองแดงแล้วก็ดอกลูกไม้ตัวใหม่นะครับนี่ลูกไม้ตัวใหม่ต้นนี้ลูกไม้ตัวใหม่หมดทั้งต้นนะครับ แล้วก็นี่สีเหลืองนะครับสีม่วงและสีแดงนะครับอันนี้สีเหลืองอันนี้สีโอรสนะครับระฆังทองนะครับ นะต้นที่ ถาดที่2ไปแล้วนะครับนี่ถาดที่2นะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับมาถาดที่3นะครับ ถาดที่3ก็จะมี อันเนี้ยคาราเมลแสงเทียนนะครับม่วงแล้วก็ ม่วงแล้วก็แดงนะครับอันนี้ก็จะเป็น โอรสนะครับอันนี้ก็เป็นลูกไม้สีอันนี้ก็สีโอรสเหมือนกันนะครับอันนี้ก็สีแดงนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับสีม่วงสีขาวสีม่วงอะไร ม่วงแล้วก็เป็นสี น่าจะเป็นสีชมพูหางประกัดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นสี ออกโอรสนะครับ แล้วนี่สีขาวนะครับอันนี้สีชมพูหางประกัดอีกอันนี้สีแดงนะครับ แล้วตัวนี้สีอะไรนี่สีอะไรไม่รู้นะครับรอลุ้นเอานะครับนี่สีม่วงนะครับเห็นไหมในต้นหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ โขดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโขดนะครับนะไม่ได้อันนี้โขดมันไม่ได้เลาะรากออกนะครับนี่เห็นไหม โขดนะครับไม่ได้เลาะรากออกเลยนะครับ นะ นี่นะครับ มาคราวนี้มาต้นที่นี้นะครับถาดที่4นะครับถาดที่4นี่ก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ นี่อย่างเงี้ยโอ้ตัวนี้ผมหายไปนานแล้วนะครับนี่ สีโอรสอบชมพูนี่นะครับหายไปนานแล้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้วได้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็สีน่าจะเป็นหางประกัดนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็มีสีแดงแล้วก็ดอกสีชมพูออกโอรสนะครับ อันนี้ก็สีอะไรนี่ไม่รู้นะครับอันนี้สีชมพูนะครับอันนี้สีม่วงนะครับเห็นไหม อันนี้ม่วงอันนี้บานนานแล้วครับนี่ม่วงม่วงไต้หวันนะครับนี่ม่วงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็สีเหลืองนะครับอันนี้ก็สีชมพูนะครับเห็นไหมนะครับถาดที่4นะครับ ถาดที่4นะครับมาถาดที่5นะครับ ถาดที่5ก็จะเป็น เนี่ยสีขาวนะครับสีขาวสีแดงสีโอรสนะครับอันนี้ก็เป็นลูกไม้ลูกไม้ อันนี้สีแดงนะครับอันนี้สีม่วงนะครับ นี่สีโอรสนะครับม่วงกับโอรสนี่อยู่ด้วยกันอันนี้ก็เป็นลูกไม้ตัวใหม่นี่เห็นไหมยอดบางครั้งมันอยู่ข้างล่างเนี้ยบางครั้งผมอาจจะรีวิวไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เป็นคัน แสงเทียนนะครับอันนี้ก็สีม่วงนะครับอันนี้ก็สีแดงนะครับเห็นไหมครับ นะ อันนี้ถาดที่5นะครับมาถาดที่6นะครับ ถาดที่6สีขาวนะครับ โอรสนะครับสีขาวแล้วก็โอรสแล้วก็สีโอรส นะครับ แล้วสีขาวนะครับ อันนี้สีอันนี้นี่สีนี่นี่สีนี่ นะโฟกัสหน่อยสิ อันนี้ก็สีนี่นะครับนี่บานหลายวันแล้วนะครับอันนี้ สีนี่นะครับ มันไม่ค่อยโฟกัสเนาะ แสงไม่พอนะฮะแสงไม่พอแล้วก็สี อันนี้กิ่งตออันนี้สีม่วงนะครับ อันนี้สีแดงนะครับแล้วก็ อะไรนะเหลืองแสงเทียนแล้วก็โอรสนะครับสีแดง อันนี้สีขาวอันนี้สีแดงนะครับแดงว่าเนี่ย นะครับแดงลายนั่นแหละครับ อันนี้ ชมพูทรัพย์เจริญนะครับชมพูแจ๋เลยนะครับอันนี้ก็สีแดงนะครับนี่นะครับก็เป็นอย่างนี้ไป ถาดที่6นะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนี่ ถาดที่6นะครับมาถาดที่7นะครับถาดที่7 อันเนี้ย คล้ายหางปลากัดนะครับแต่มันออกชมพูนะครับนี่ตัวนี้นะครับ บานใหม่ๆมันจะสวยนะนี่ชมพูเหลืองชมพูอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็มีสีชมพูนะครับ ชมพูลายผมอาจจะบอกว่าชมพูเงี้ยมันอาจจะเป็นชมพูแบบโทนอื่นก็ได้นะฮะ อันนี้ก็สีชมพูโอรสนะครับนี่สีขาวนะครับนี่สีแดงนี่สีแดงนี่แดงสวยนะครับนี่แดงสวยนะครับนี่เห็นไหม แดงออกดำๆด้วยนะครับเห็นไหม สวยนะครับนี่สีเหลือง แสงเทียนนะครับอันนี้ก็ สีอีหยังบูฮูนะครับ น่าจะเป็น สีชมพูอันนี้ระฆังทอง อันนี้สีขาวนะครับอันนี้สีแดงอันนี้ลูกไม้เห็นไหมนะครับบางครั้งนี่มีลูกไม้ด้วยนะครับ อันนี้สี แสงเทียนนะครับ ถาดที่7นะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับโขดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บางครั้งโขดมันก็ฝังในดินนะครับมาถาดที่8นะครับ ถาดที่8นี่จะได้ทรงสูงไปด้วยนะครับ มีสีขาวสี อะไรอ่ะ ข้างนอกมันสีแดงเนาะแต่ข้างในไม่รู้สีอะไรนะ สีแดงนะครับ แล้วก็จะมี สี แสงเทียนนะครับแล้วก็จะมีสีแดง แดงอันนี้แดงจักรพรรดินะครับ อันนี้ก็สีม่วงนะครับอันนี้สีลูกไม้ตัวใหม่นะครับสีชมพู อันนี้ก็ม่วงนะครับ อันนี้สี แดงนะครับ อันนี้สีม่วงนะครับนี่สีขาว อันนี้ก็สีม่วงนะครับอันนี้โอรสนะครับโอรสอันนี้เหลืองแสงเทียนนะครับตัวนี้นะครับเอา ว่ากันไปนะครับตัวนี้มีคอยาวทรงสูงด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับเท่าไหร่ครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับเบอร์9นะครับคันนี้เบอร์9โอรส ม่วงโอรส สีขาวชมพู ชมพูอมส้มอมเหลืองนะครับเนี่ยตัวนี้ครับแล้วก็สีม่วงนะครับ แล้วก็สีม่วงแล้วก็สีแดงแดงจักรพรรดินะครับแล้วสีม่วงนะครับแล้วก็สีชมพูอมส้มอมเหลืองนะครับตัวนั้นอ่ะ แล้วสีเหลืองแล้วสีขาวนะครับนี่ชมพูลายหางปลากัดนะครับ ชมพูอมเหลืองอมส้มนะครับแล้วก็สี อะไรครับเนี่ยสีโอรสเนี่ยสีเหมือนตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ลายหางปลากัดนะครับนะแล้วก็สีน่าจะใช่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าใบเป็นขนๆด้วยนะฮะแล้วก็สีม่วงนะครับ ถาดที่9นะครับอันนี้ถาดที่9นะครับถาดที่9 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับมา ถาดที่10นะครับถาดที่10แดงนะครับแดงเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็ แดงอะไรเนี่ยแดง คล้ายๆกับแบ็คเลส นะครับแล้วก็ม่วงนะครับม่วง ม่วงแล้วก็ม่วงนะครับแล้วก็แดงนะครับแล้วก็สีอมเหลืองอมส้มสวยๆนั่นแหละครับ นะแล้วก็ม่วงนะครับแล้วก็แดงนะครับแล้วก็ขาวนะครับขาวแล้วก็ เหลืองแล้วก็ สีม่วงนะครับ550 เอ้ย1,000รวมส่งนะครับผม ถาดที่10นะครับถาดที่11นะครับ แดงอย่างนี้นะครับแดงแดงตรงนี้นะครับแดงกีบดำๆอย่างนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นแดงตรงนี้แหละครับแดงเหลืองนะครับอันนี้ชมพูชมพูลายหางประกัดนะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็แดงนะครับอันนี้ ออกชมพูนะครับอันนี้เหลือง แสงเทียนนะครับอันนี้ก็สีโอรสระฆังทองนั่นแหละครับแล้วก็ อันนี้อมเหลืองอมส้มนะครับเนี่ยตัวเนี้ยแล้วก็ อะไรเนี่ยขาวนะครับอันนี้ก็เหลืองอันนี้ก็ม่วงนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ อันตัวไหนแสงพอหน่อยมันก็จะสว่างหน่อยนะครับไอ้ที่ไม่สว่างนี่ก็ อาจจะมีแต่โขดสวยๆนะครับนะ เหมือนคนถ่ายรูปตอนคืนนะครับถ้าแสงไม่พอนี่ก็ดูไม่ได้นะ <laughs> อันนี้โอรสนะครับโอรสโอรสโอรสอันนี้ก็ม่วงนะครับม่วงม่วงถ้าม่วงขนนี่น่าจะเป็นม่วงคำหรือม่วงอะไรเนี่ยนะครับหรือจะเป็นขาว ถ้าสีม่วงปกติแล้วจะไม่มีขนนะเนี่ยม่วงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีขนอันนี้มีขนนะครับ มีขนนี่ผมไม่มั่นใจนะอันนี้โอรสไปก่อนนะครับโทนนี้โอรสอันนี้ขาวนะครับขาว อันนี้แดงนะครับอันนี้สีอะไรเนี่ยลูกไม้ใหม่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ชมพู หางประกาศป่ะชมพูไม่ใช่นะน่าจะเป็น ใช้ลาย2เบอร์2นะครับ อันนี้ก็ม่วงอันนี้ขาวนะครับอันนี้ชมพูอันนี้เป็นลูกไม้นะครับนะ ลูกไม้ตัวใหม่มั้งนะครับ แล้วก็แดงนะครับแล้วก็ม่วงนะครับนี่แดงก็ตัวนี้นะครับ นะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งถาดที่12นะครับ ถาดที่13นะครับ ดูโขดซะหน่อย เป็นอย่างนี้นะครับ มาคราวนี้มาถาดที่13นะครับชึบ ยังไงมันก็ตัดค่ากันไปนะครับไม้ไซส์นี้นะครับก็โขดมันก็ใกล้เคียงกันนะครับไม่ต้อง ท่านไม่ต้องกลัวว่าฉันซื้อไปแล้วฉันจะขาดทุนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม้มันใกล้เคียงกันนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ นะฮะท่านอาจจะได้ค่าสีถ้าท่านเอาแต่โขดใหญ่ๆโขดใหญ่ๆมันก็ได้ไม่ค่าสีกันนะครับ มันเป็นอย่างนั้นไปนะครับ ผมก็พยายามจัดให้มันค่าสีอันนี้ ส้มคล้ายๆกับนั่นนะ คล้ายๆกับ อะไรนะ ส้มออกเหลืองๆนะครับตัวนี้นะครับ สวยนะครับตัวนี้แล้วก็แดงนะครับแดงเห็นไหมใบมันคล้ายกันมากนะครับกับแดงเนี่ยแต่มันไม่ใช่นะอันนี้ส้ม อันนี้ส้มออกเหลืองอันนี้แดงนะครับอันนี้ขาวขาวอมชมพูนะครับนี่เหลืองอันนี้แดงนะครับ อันนี้แดง นะอันนี้แดงอันนี้ม่วงนะครับอันนี้แดงอันนี้โอรส ระฆังทองนะครับ แดงแล้วก็ดอกสวยนะครับเห็นไหมมันจะมาอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้รอลุ้นดอกเอานะครับ นะฮะอันนี้ดอกสวยที่ว่านั่นแหละครับ ชมพูอมส้มอมเหลืองนั่นแหละครับนะ มาถาดที่14นะครับเมื่อกี้ถาดที่13เด้อ อันนี้ อะไรอ่ะ อันนี้แดงนะครับแดงโอ้นี่อันนี้แดงโอรส แดงและสีโอรสนะครับอันนี้ระฆังทองอันนี้ คาราเมลแสงเทียนนะครับคาราเมลอันเดียวกันนั่นแหละครับอันนี้ก็แดงนะครับอันนี้ดอกสวยอมเหลืองอมส้มอันนี้สีขาวนะครับอันนี้สีแดงนะครับอันนี้แดงนะครับอันนี้ขาวอันนี้แดง นี่ขาวกับแดงนะครับ นะครับอันนี้ถาดที่14นะครับ นี่โขดก็ประมาณนี้นะครับผมไม่อยากโชว์ไม่อยากให้ดูโขดมากนะครับเพราะว่า มันมองไม่ชัดหรอกนะครับ14นะครับอันนี้มา15นะครับ 1,000 บาทนะทุกต้นนะครับทุกถาดนะครับ15นะครับโขดก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ โขดประมาณนี้นะครับ ไม้พวกนี้เหมาะกับมือใหม่นะฮะมือใหม่เอาไป อยากจะเลี้ยงแล้วก็ได้อยากได้หลายๆสีเอาไปลองดูนะครับอันนี้สีแดงนะครับสีม่วงนะครับสีเหลือง สีม่วงสี เหลืองนะครับอันนี้สี ลายหางประกัดนะครับอันนี้สีเหลืองเหลืองหรือขาวไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ย นะครับอันนี้เหลือง มันอาจจะคนละแบบนะครับเพราะว่าใบมันเห็นไหม ใบมันต่างกันนะครับเนี่ยเห็นไหมใบแหลมใบนี่นะครับอันนี้ก็ มีม่วงว่านี่มีแดงมีโอรสนะครับนี่มีม่วงมีแดงนะครับเอากลับไปนะครับนี่ เห็นไหมโขดก็ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันมีใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วครับนะ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับมาถาดที่16แสงเทียนคาราเมล โอรสระฆังทองนะครับอันนี้สีส้มไอ้สีเหลือง เหลืองโอรสนั่นแหละครับมันมีเหลืองปนส้มด้วยนะครับนะแล้วสีม่วงนะครับแล้วก็สีชมพูหางประกัดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มี แสงเทียนนะครับแล้วก็มี ลูกไม้ตัวใหม่นะครับลูกไม้ตัวใหม่อันนี้ผมไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันอะไร นะครับต้นนี้อาจจะมีหลายสีหน่อยนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะมี แสงเทียนแล้วก็ม่วง แล้วก็ ต้นนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับยอดนี้ไม่ทราบนะครับ อันนี้ชมพูตัวไหนไม่รู้เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีแดงตัวนี้นะครับอ้าว 1,000 บาทรวมส่งนะครับถาดที่16นะครับผม มาถาดที่17นะครับ17มีหางประกัดนะครับแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยใบเบลอเบล่าเลยเนี่ย ไม่รู้นะครับอันนี้สีขาวนะครับเราลุ้นดอกเอาอาจจะเป็นไม้ตัวใหม่นะสีแดงน่าจะเป็นสีแดงนะครับ นี่สีขาวนะครับนี่สีเหลือง นี่สีขาวเหมือนกันนะครับสีขาวอันนี้ก็สีโอรสนะครับอันนี้สีแดงนะครับนี่สีม่วงนะครับนี่สีแดงนี่สีม่วงสีแดงสีชมพูหัสดีพิงค์ทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็มีสีขาวแล้วก็มีสีแดงและสีม่วงเอา ถาดที่17นะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ มาถาดที่18นะครับ ชมพูทรัพย์เจริญนะครับชมพูแจ๋เลยนะครับนะแล้วก็ระฆังทองแล้วก็ ขาวนี่อันนี้ขาวขาวหรือเหลืองเหลืองนะครับเหลืองเหลืองนะครับอันนี้ก็จะมีแดงแล้วก็มี ขาวแล้วก็มีแดง แดงหรือระฆังทองไม่รู้เนี่ยตัวนี้นะครับอาจจะสับ เอ้ย ระฆังทองเอ๊ะไอตัวนี้ไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นแสงเทียนหรือไม่ก็ระฆังทองนะครับนะ อันนี้แดงนะนี่แดงดำนะครับอันนี้ขาวนะครับอันนี้แดงแดงอันนี้ขาวอันนี้ม่วงอันนี้ตัวใหม่ อันนี้เหลืองเอานะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับถาดที่18นะครับ นี่ นะครับอันนี้มาถาดที่19นะครับ19อยู่นี่นะครับ มีแดงนะครับแล้วก็มี อะไรเนี่ยนะครับบางครั้งใบมันเหมือนกันมากเลยนะครับตอนแรกผมคิดว่าเหลืองนะครับเนี่ยเห็นไหมข้างนอกมันสีชมพูนะครับข้างในไม่รู้สีอะไรลุ้นดอกเอานะครับนี่สีขาวนะครับสีขาวสีแดงสีแดงนะครับ อันนี้ระฆังทองระฆังทองอันนี้สีม่วงนะครับ อันนี้สีโอรสนะครับ เหลืองคล้ายๆกับเหลืองอะไรนะที่ผมบอก ที่มันเปลี่ยนสีได้นะครับเหลืองพวกนี้เหลืองอมส้มอมอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยนะไอ้ดอกตัวนี้นะครับที่มันสวยๆนะครับ อันนี้สีขาวนะครับอันนี้สีชมพู อันนี้ก็ โอรสระฆังทองนะครับอาถาดที่19ปิดจ็อบนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับก็คะสีกันไปนะครับนะใครจะเอาก็ลองทักมานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ใครจะเอาลองทักมานะครับเพราะว่า อะไรอะ ยังไงเนาะ เนี่ยผมจะให้ดูโขดมันก็ไล่เลี่ยกันไปอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมไม่รู้จะให้รีวิวยังไงนะครับ จะมาจับทีละโขดนี่โอ้โหกินเวลาไปนานนะครับ นะก็เหมาะกับเอาไปลุ้นดอกแล้วก็ไปเลี้ยงดูนะครับเนี่ยนะครับ มันก็ไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับโขดเนี่ยนะครับ เห็นไหมนะครับ ไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ5ต้น 1,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ ก็ถ้าหักค่าส่งออก100 150 บาทนะครับค่าส่งน่าจะอยู่ที่150 บาทนะครับ นะ ก็ตกต้นละ100 กว่าบาทนั่นแหละครับนะ โอเคนะครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ มีปะปนกันไปนะครับก็ใครอยากได้ มือใหม่หรือว่ามือเก่าหรือว่าอยากได้ประสาทสมดอก เอาไปก็ ไม่ผิดหวังหรอกครับนะฮะ ก็5ต้น 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับไม่ผิดหวังหรอกครับไม้ไซส์นี้นะครับก็เป็นแฟนซีด้วยนะครับเป็นแฟนซีด้วยนะครับ ปลูกไปปั๊บถ้าเกิดว่ามันออกมา1ต้นออกมา แดงกับเหลืองแล้วก็มีขาวอีกโอ้สวยครับยังไงก็สวยท่านลองนึกภาพเอานะครับนะถ้ามันออกดอกมาคู่กันนะครับยังไงก็สวยนะครับเนาะ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็ ขอขอบพระคุณมากๆครับผมที่ท่านรับชมคลิปจนจบนะครับก็มีประมาณเท่านี้แหละครับไม้ถาด19ถาดนะครับนะฮะส่วนไม้ต้นนะครับไม้ต้นเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ เนาะก็ช่องทางการติดต่อก็คือเบอร์โทรครับ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับ เพิ่มรายได้นะครับเพิ่มรายได้เบอร์นี้นะครับเพิ่มรายได้เลยนะครับ สามารถเพิ่มรายได้แล้วก็ อยากจะฝากให้ท่านกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกด Subscribe นะแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าการกดกระดิ่งเนี่ยจะทำให้ท่านได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนเพื่อนนะครับ หรือว่าท่านยังไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรนะครับท่านเพิ่มเบอร์โทรนี้ไว้ก่อนนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับเพิ่มไลน์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้าท่านอยากจะให้ท่าน พร้อมที่จะซื้อนะครับ นะพร้อมที่จะซื้อแล้วอยากให้ผมส่งลิงก์ให้ดูหน่อยนะครับ ผมก็ส่งให้นะครับลิงก์วันนี้มีไหมนะครับส่งให้ดูหน่อยนะครับท่านก็จะได้รับชมคลิปก่อนเพื่อนเหมือนกันนะครับนะฮะโอเคครับผมจากช่องทอง Channel ก็ขอกราบขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ